ไม่ได้กัดอ่อนออกไปก็จะเป็นของธรรมชาติของเขาเองเลย แล้วก็บวกข้าวกล้องน้ำนมนะคะทุกคนนี่ประโยชน์นะคะ สารอาหารเยอะมากมายนะคะสำหรับคนที่ จะเป็นเขาบอกว่าเกี่ยวกับชาตามตัวเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะข้าวกล้องก็ จะมีประโยชน์ช่วยได้นะทุกคนก็จะกินไปเรื่อยๆ แล้วก็สำหรับคนที่เบาหวานนะคะ ก็ เป็น มี คุณค่าทางอาหารได้สูงนะคะเพราะไม่ได้ขัดสีอะไร เป็นสีธรรมชาติของเขาเองนะคะ เนี่ยเขาให้ทั้ง3อย่างเลย ชุดละ40 บาทไม่แพงนะทุกคนก็มาเลือกได้ ของน้องก็จะอยู่หลังน้องช้างนะคะน้องก็จะอยู่หลังน้องช้างก็จะอยู่หลบตรงพุ่มไม้นี่แหละนะคะวันนี้มีธัญพืชมาเยอะเลยเขามีผักอะไรนะผักอันนี้ผักอะไรลูก
เขาเรียกอะไรอมแซบเหรอคะ อมแซบ
อ่อมแซบเอาผักอ่อมแซบก็มีอีกโอ้นะเนี่ยนะคะทุกคนขอบคุณสองเลิฟด้วยนะคะขอบคุณสองเลิฟด้วยสวัสดีค่ะคุณกิตนา เห็นแต่ลงเรียวเลยไม่ได้ลงวิดีโอเลยเหรอคะอ๋อนะคะทักทายช่องกิตนาแฟมิลี่ด้วยนะคะ ก็น้องก็ลงเรียวเนาะแล้วน้องก็เริ่มทำลงอะไรนะลงช็อตนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้คุณกิตนาด้วยสู้ๆนะคะสู้ๆนะคะ เนี่ยนะคะก็จะมานะคะอย่าลืมนะคะทุกคนมานี่เขาเลือกปลาไข่ไม้ละ20 บาท ก็จะเป็นปลาน้ำมูลน้องก็จะย่างให้ เนี่ยทานนะคะแล้วก็มีผึ้งนะคะ โอเคเดี๋ยวเราเก็บ อันนี้มีใส่ถุงไว้ด้วย
เขาจองไว้
อ๋ออันนี้เขาจองไม่น่าล่ะคุณถึงสวย <laughs> เขาจองแบบสวยๆเท่าไหร่นี่ล่ะ
160จ้ะ
160นะคะน้องสวยๆนะคะทุกคน โอเคนะคะเดี๋ยวแอดมินขอเก็บ ไฮไลท์ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะในร้านนี้ก็จะมีข้าวกล้องมาเลือกได้นะคะหลังน้องช้างนะทุกคนนะคะ เนี่ยนะคะ ก็มาเลือกได้อยู่หลังน้องช้างนะคะ พี่ฟ้าใสน้องขวัญตรงนี้นะทุกคนนะคะ ขอบคุณ48ล้านน้องใจที่เข้ามารับชมนะคะก็มากดไลค์กดแชร์ให้เราเป็นอาหารป่าข้าวกล้องผักพื้นบ้านนะคะผักสมุนไพรนะคะ อันนี้จะอ่อนเหรอคะคุณใช่ใช่ เนี่ยหัวใหญ่ด้วย หัวหนามใหญ่
มันอ่อนอยู่ใช่ไหม อันนี้ป่าไหนคะ
ป่าคำค้าหลังหมู่บ้าน อยู่บ้านทับไผ่ค่ะ
ไผ่สนม
ไม่ใช่สนม
อำเภอ
ปราสาท
ทับไทยอ๋อน้องมาจากบ้านทับไทยอำเภอปราสาทนะคะ120
อันนี้อ่อนไหม
อันนี้จะอ่อนกว่านะหนู
มันสีต่างกันยังไง
สีต่างกันตรงที่มันจะ
ดอกไม้
กินดอกไม้อะไร
อ๋อ อันนี้มันกินดาวเรืองนี่เหรอ
ใช่
<laughs> มันเป็นดอกไม้ป่าพี่ ดอกไม้ป่า
อันนี้อ่อนกว่าเหรอคะ
อันกว่าสังเกตได้ลูกสังเกตได้ตรงเนี้ยแล้วก็เนี่ยตรงขาวๆค่ะ
อ๋อ ตัวนี้
นะคะ แล้วหัวน้ำเขาก็ใหญ่อยู่เนาะ อันนี้กับเพิ่ม อันนี้ ถ้าบ้านแอดมินเขาสิเอิ้นมิมเด้อค่ะ <laughs> มิม
หัวน้ำใหญ่ มิ้ม
<laughs> มิมค่ะ นะ
สำเนียงบ้านใดเนี่ย
ค่ะ
สำเนียงจ้องผ่าล่ะ
อ๋อเจ้าค่ะ
อยู่ตำบลหนองสนิทลูก
ผึ้งหลวงก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ พึ่งอันนี้พึ่งหลวงนะคะตัวอ่อนนะ
อาจารย์นี่ตัวอ่อน เขาจะบีบเอาน้ำถ้าพึ่งหลวง
บีบเอาน้ำอันนี้มิมเขาสิกินห้างมั่นเนาะล่ะ นะคะ
เก่งเนาะหูจัก
นะคะ
ปิดช่อง
<laughs> ฝากแน่ช่องตะวันรัศมีลูกหล่ะตะวันรัศมี lifestyle แม่ก็เฮ็ดไปละภาษาผู้เฒ่าลูกหล่ะเอ้ย60แล้วเนาะ
อ๋อเก่งเลย เก่งเด้
<laughs> เฮ็ดไปกันละนะคะแอดมินเก็บช็อตให้ชมนะคะเอ้ยไฮไลท์นะคะเดี๋ยวเราไปตามชมนี่ ผึ้งนะคะน้องเขาเอาไปแล้วนะคะ นะคะเด็ดๆนะคะได้นะคะ หลัง น้องขวัญพี่ฟ้าใสอยู่ตรงนี้นะคะมาเลือกได้ นึกว่าน้องจะไม่มีผึ้งมาน้องมีผึ้งมาคนเดียวเลยมีซุ่มอยู่นะผึ้งเขาจะหลบอยู่ใต้ลุ่มไม้ตรงนี้นะทุกคนขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะเดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์กันในช่องเต็มนะคะทุกคนนะคะ เก็บไฮไลท์ให้ชมกันนะคะวันนี้
ค่ะ